คือ คือถามไปอย่างนั้นอะไม่ได้สักอย่าง ฟังอย่างเดียว เอ่อ รู้สึกพวกเราจะมี ความสามารถในเรื่องของความบันเทิงนะ <laughs> โดยเฉพาะออตโต้เนี่ยผมว่าเป็นนักร้อง ไปประกวด The Voice ได้สบายเลย นะ บุคลิกก็ให้เสียงก็โอเค เคยเคยประกวดไหม
ไม่เคยครับ
เหรอไปลองดู
กลัวได้ค่ะ
ฮะ
กลัวได้
กลัวได้อ๋อกลัวดัง
ค่ะ
ครับ
จะเอาวิญญาเอ่อจะเอาปริญญาก่อนปริญญาเอกก่อน
ครับ
<laughs> ก็ ดีใจที่พวกเราได้มาเจอกันอย่างไม่เป็นทางการ เพราะส่วนใหญ่เจอกันอย่างเป็นทางการ แล้วก็เคร่งเครียดนะนะ งั้นวันนี้ก็ อาจจะ คือคือพูดให้สร้างสรรค์ก็คือว่าเรามาแบ่งปัน ความคิดความรู้ ความเข้าใจร่วมกันนะฮะ ระหว่างคนที่มาก่อนกับคนที่มาทีหลังนะฮะ ส่วนผมก็จะมาเป็นสักขีพยานสั้นๆ <laughs> เดี๋ยวผมก็หนีละ เพราะว่า อยากให้พวกเราคุยกันเต็มที่สนุกกันเต็มที่ มีอะไรก็ พูดกันได้เต็มที่นะฮะเพราะว่าที่นี่เนี่ย เปิดกว้างอยู่แล้วสำหรับการที่จะพูดอะไรที่ไม่ต้องกลัวว่าจะ ไม่ คือคือเรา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 สามารถพูดในสิ่งที่ ไม่เห็นด้วยได้ ด้วยวิธีของนักสื่อสาร ทำให้มันนิ่มนวล <laughs> ฉะนั้นการพูดในสิ่งที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยมันเป็นความมันเป็นวิธีการหนึ่งของการ เรียนรู้นะฮะที่สำคัญ เพราะว่าถ้าเราเรียนรู้ด้วยการรับอย่างเดียวไม่โต้แย้งเนี่ย มันก็จะไม่เกิดความรู้ใหม่ขึ้นมา ดังนั้นการโต้แย้งเนี่ยผมคิดว่าเป็นกระบวนการ ของการแบ่งปันความรู้ที่สำคัญนะ ก็คงไม่ต้องพูดอะไรยาวเหยียดนะเดี๋ยวก็ รับฟัง พวกคุณได้ คุยกันแล้วก็หาความบันเทิงนะฮะเรามี อาหารอะไรบ้างวันนี้
มา
เป็นอาหารว่างไหม
มาจากดุสิตเลยค่ะมาจากโรงแรมดุสิตสั่งตรงมาเลยค่ะ
โอ้โหเป็นอาหารว่างใช่ไหม
ค่ะ
ดุสิตคือสวนสัตว์ดุสิต
อ่า อ๋อ
ไม่ต้องแบบ
<laughs> โอเคนะยินดีต้อนรับเอ่อเอ่อ เอ่อดุษฎีบัณฑิตนะในอนาคตเนี่ยนะรุ่นใหม่นะอนาคตเร็วๆนี้ แล้วก็ดุษฎีบัณฑิตที่เป็น ที่กำลังจะเป็นนะนะที่มาก่อนเนี่ย ก็ได้มา สังสรรค์แลกเปลี่ยนพูดคุยกัน โอเคนะขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม <laughs> โดยเฉพาะเวลาคิดหัวข้อวิทยานิพนธ์ขอให้คิด อย่างเฉียบแหลมแล้วกันนะ <laughs> ฉะนั้นแล้วก็ จะต้องเหนื่อยหน่อย มี มีอะไรจะถามไหมมีอะไรจะโต้แย้งไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีนะโอเคโอเค
ตบมือหน่อ
ครับ
ย